อะไรอ่ะ
จอดรถหน้าบ้านก็ได้ หรือว่าจอดที่ลานจอดรถข้างหลังก็ได้ มีขนมจีนอย่างเดียว
ข้าว
ข้าวไม่มี
มีข้าวแต่ว่าทานกับแกงเขียวหวานแกงไตปลา
เอามีข้าวด้วยเหรอ
มีขนมหวานด้วยนะคะ
หยิบเอาได้เองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ มีขนมหวานวันนี้บัวลอยน้ำกะทิ
บัวลอย
ข้าวก็มีนะ ขนมจีนนะบัวลอยด้วย ขนมหวาน
จานแรก จานแรก น้ำยากะทิ อันนี้เติมข้าวแกงเขียวหวาน ขนม ขนมจีนน้ำยาอร่อยเมื่อกี้ลองแล้ว แกงไตปลา น้ำยากะทิก็อร่อย แต่เขาจะมีข้อกับไอ้อะไรอะ ตีนไก่แค่นั้นนะ เลือดอีกอย่าง หืม แกงไตปลาก็อร่อย จานที่สี่แล้ว น้ำยา ป่าแล้วก็แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานมีแต่ตีนข้อแล้วก็เลือดนะคะ จานที่ห้า จานที่หก แกงไตปลากับต้มอะไรนะ แกงไก่ อร่อยที่สุดก็แกงไตปลา รองลงมาก็แกงเขียวหวานไก่ แล้วก็น้ำยาป่า น้ำยาปลาร้า แล้วก็น้ำยากะทิ เหลือแต่จาน